หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง รบกวนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ FIFA ONLINE 4 เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย SUZUKI SWIFT Power You Up เร้าใจตั้งแต่แรกเห็น เติมเต็มทุกการเดินทางของคุณ สอบถามและทดลองขับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ Candid Cafe ใกล้สนามบินขอนแก่น แจ้งทางร้านว่ามาจากแมนยูสู้ตาย ลด 10%ทันที โทร 089-944-6836 สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง เริ่มมาที่เรื่องดีๆกันก่อน เจมส์ตักเกอร์เทียนหนึ่งจากเทเลกราฟระบุว่ามาคัส แรชฟอร์ด หวังจะเบียดแย่งตำแหน่งภายในทีมแมนยูไนเต็ดให้ได้ ภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮาก ซึ่งตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกจับตาสถานการณ์ของตัวนักเตะอยู่ แรชฟอร์ดจะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาในเดือนหน้าเพื่อเร่งความฟิต เพราะเขามีฟอร์มที่ไม่เหมือนเดิมนับตั้งแต่ผ่าตัดหัวไหล่ และไม่ได้รับโอกาสลงเล่นในช่วงหลัง แรชชี่เป็นหนึ่งใน 3 นักเตะของยูไนเต็ดที่ไม่มีชื่ออยู่ในแคมป์ทีมชาติอังกฤษล่าสุดครับ ร่วมกับลุคชอและเจดอนซานโช มีเพียงกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ถูกกาเรตเซาเกตเรียกไปติดทัพสิงโตคำราม ต่อกันที่ความพยายามของเอริกเทนฮากที่จะใช้คริสเตียโนโรนัลโดให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทีม และเขาก็รู้ดีว่าแฟนๆ ต่างคาดหวังในตัว CR7 มากแค่ไหน เทนฮากยืนยันว่าต้องการให้ทีมเล่น pressing กดดันสูง นั่นคือความคล้ายกันระหว่างยูไนเต็ดกับอาแจ็กซ์ ซึ่งต้องมีโรนัลโดอยู่ในทีมเป็นหนึ่งในส่วนประกอบนั้นด้วย สิ่งที่กองหน้าคนเก่งมอบให้กับทีมก็คือการทำประตู ตัวเทนฮากคิดคล้ายๆกับหลายคน นั่นคือโจทย์ใหญ่ที่เขาต้องพิสูจน์ให้เห็นจากผลงานในสนาม มาดูข่าวซื้อขายนักเตะกันบ้างครับ ข้อมูลจากสื่อท้องถิ่นของสเปน อย่างเดปอเตสระบุว่าเอเย่นของเปาตอเลส จะเดินทางมาที่แมนเชสเตอร์ในสัปดาห์นี้ ซึ่งบางสื่อก็บอกว่าเป็นสัปดาห์หน้าครับ เพื่อพูดคุยกับแมนยูไนเต็ดเรื่องการย้ายทีม ตอเลสถูกประเมินว่าเป็นนักเตะที่มีมูลค่าสูงสุดของบียาร์เรอัลและทีมดังจากสเปนหวังได้ค่าตัวประมาณ 50 ล้านยูโร หรือ 42.8 ล้านปอนด์ แม้เขาจะมีค่าฉีกสัญญาประมาณ 60 ล้านยูโร ซึ่งก็อยู่ที่การเจรจาของยูไนเต็ดว่าจะปรับราคาลงมาได้หรือไม่ ส่วนดีลที่เกี่ยวเนื่องกันอย่างเยเรียนทิมเบอร์นั้นตัวเต็งคือบาเยิร์นมิวนิกกับแมนยูไนเต็ดครับริโอเฟรนานพูดถึงดีลนี้ว่าเขาเชียร์แม็กซ์แอรอนของนอริชมากกว่าทิมเบอร์ แอรอนสามารถสร้าง impact ให้กับทีมได้ แม้จะไม่ได้ออกสตาร์ททันที มาดูวิธีการเล่นของเทนฮากเราจะเล่นเกมบุกเข้าใส่คู่แข่ง เราจะกำหนดเกมและครองบอล เขาไม่ได้ต้องการเล่นบอลแนวลึก เขาไม่จำเป็นต้องคิดถึงส่วนสูงของทิมเบอร์ พรีเมียร์ลีกนั้นต่างจากเนเธอร์แลนด์ ตอนที่ผมเล่นอยู่คุณจะเห็นว่าปาติสเอฟราที่สูงแค่5ฟุต3นิ้วมักจะเป็นคนโหม่งสกัดให้กับยูไนเต็ด และก็สร้างความอันตรายให้คู่แข่งได้ลีโอเผย นี่คือมุมมองที่แตกต่างออกไปครับ แต่เราไม่รู้ว่าเทนฮากมองเรื่องนี้อย่างไร เพราะเขาได้สัมผัสกับทิมเบอร์มากกว่า ซึ่งกองหลังวัย 20 ปี เล่นในทุกตำแหน่งในแผนเกมรับ ขณะที่แอรอนเล่นแบ็คขวาเป็นหลักสำหรับข้อมูลของทิมเบอร์สำหรับสายที่เชียร์ในดีลนี้นำมาฝากเช่นกันครับกองหลังอาแจ็กซ์เอาชนะการดวล1ต่อ1 67% เอาชนะการดวลลูกบนพื้น 69% และเอาชนะการดวลลูกกลางอากาศ 61% ทั้ง 3 อย่างอยู่ในเรทที่ระดับเกิน 60% หมดเลยครับ ส่วนการจ่ายบอลสำเร็จนั้นทิมเบอร์อยู่ในระดับสูงที่ 91% สำหรับดีลมิดฟิลด์ตัวรับเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ และตัวเลือกก็เหลือน้อยลงเต็มทีคาวินฟิลิปถูกจัดให้เป็น list ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการตัวครับ เพื่อนำมาแทนที่แฟร์นันดินโญในระยะยาว ตามรายงานจากเจมส์ดักเกอร์ ขณะที่ไรอันกาเวนเบิร์กจ่อซบบาเยิร์นมิวนิกแล้ว หลังข้อตกลงเรื่องโบนัสได้รับการตอบรับจากการเปิดเผยของฟาบริซิโอ โรมาโน ส่วนออเรเลียงชัวมินี่บอกกับเพื่อนๆแล้วว่าเขาจะไปเรอัลมาดริดนั่นคือทีมในฝันของเขา ราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณเกิน 50 ล้านยูโร ซึ่งอยู่ในช่วงเจรจา มาดริดวิ่งเข้าใส่ดีลนี้ทันทีหลังพลาดคีเลียน เอ็มบัปเป้ที่เปลี่ยนใจต่อสัญญากับเปแอสเชมาดูเรื่องทีมงานหลังบ้านกันต่อ นอกจากมิเชล ฟันเดอร์คาร์กและสตีฟแมคคาเรนที่เข้ามาใหม่ คนที่ได้อยู่ต่อตามรายงานของคริสวีเลอร์ tier 3จากเดลิเมลคืออเล็กแรมซี่ที่จะดูแลเรื่องลูกตั้งเตะ และริชาร์ดฮาร์ติสโค้ชผู้รักษาประตู โดยมี 3 คนที่จะอำลาทีมไปคือคริสอาร์มาร์ตอีวานชาร์ปและซาชาเลน ทั้งหมดคือทีมงานของลาฟลังนิกที่เขาดึงเข้ามา ประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้พอลเฮิร์ตนักข่าว tier 1จาก The Times เขียนบทความลงเว็บไซต์ระบุถึงตำแหน่งผู้เล่นใหม่ที่เทนฮากต้องการแบบชัดเจน อาจจะคล้ายกับที่ทุกท่านทราบก่อนหน้านี้ครับ แต่เขาอธิบายลงไปละเอียดกว่านั้น เซนเตอร์ที่เทนฮากต้องการคือเป็นเซนเตอร์ที่ดุดัน รวมถึงแบ็กก็เป็นที่ต้องการเหมือนกัน มิดฟิลด์ต้องเข้ามาอย่างน้อย1คน กองหน้าตัวเป้าและอาจจะรวมถึงปีก ซึ่งทุกคนอยากได้นักเตะที่มีใจมาทีมเรา พร้อมเริ่มนับหนึ่งไปด้วยกัน และราคาสมเหตุสมผล แต่สเปคนักเตะที่เทนฮากชอบมากที่สุดอ้างอิงจากคนคุ้นเคยของเขาครับ และนักข่าวก็เปิดเผยเรื่องนี้ เทนฮากชอบผู้เล่นที่มีไหวพริบและเฉียบขาด โดย 2-3 สัปดาห์แรกในการซ้อม นักเตะอาจจะไม่คุ้นเคยกับสิ่งที่เขาต้องการ แต่เขาจะนำไหวพริบ เซนส์บอลและความว่องไวเข้ามาติดตั้งเป็นอันดับแรกๆ คนไหนที่มีเรื่องนี้อยู่แล้วก็จะทำงานง่ายขึ้น นักเตะคนไหนที่ขาดจุดนี้อยู่และอยากอยู่กับทีมต่อก็ต้องรีบปรับตัวโดยเร็ว สรุปนักเตะที่เป็นข่าวเชื่อมโยงกับยูไนเต็ดตอนนี้ และมีสิทธิ์จะดึงเข้ามากองหลังคือเยเรนทิมเบอร์ ลิซันโดมาร์ติเนส และเป่าต่อเลส กองกลางชื่อเหลือน้อยลงเต็มทีจากทางข่าวล่าสุด คอลาดไลเมอร์ ลูเบนเนเวส อีบิซูมา ปีกแอนโทนีกับราฟินยาก็ต้องแย่งกับหลายทีม ขณะที่กองหน้านั้นโจนาธานเดวิดเข้ามาอีกหนึ่งชื่อ รวมทั้งดาวินนูเยสที่เป็นเป้าหมายหลักอยู่แล้ว โดยมีการพูดถึงคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู แต่ข่าวล่าสุดนั้นไลป์ซิกต้องการขยายสัญญาตัวรุกคนเก่งออกไป เพื่อกันท่าทีมยักษ์ใหญ่อื่นๆ อย่าลืมติดตามข่าวซื้อขายนักเตะ และข่าวของทีมที่เรารักเคียงข้างกันต่อไปครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ